ล้ำหน้าโชว์
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้จะมาแนะนำแบรนด์ผลิตภัณฑ์ด้าน Power Solution แบรนด์ใหม่ที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทย นี่คือแบรนด์ Energea Energea เป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศสิงคโปร์นะครับ เริ่มต้นเมื่อประมาณปี สองพันสิบห้า โดยมีความตั้งใจที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง มีความทนทานในการใช้งาน และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการอุปกรณ์ในระดับไฮเอนด์อย่างแท้จริง คำว่าผลิตภัณฑ์ด้าน Power Solution หมายถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการชาร์จไฟครับ ไม่ว่าจะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ สายชาร์จ แท่นชาร์จไร้สาย และ Power Bank Energea มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกมากมายหลายรุ่นนะครับ และทุกรุ่นเน้นเรื่องของคุณภาพในการผลิต เทคโนโลยีที่ใช้ต้องเป็นรุ่นใหม่ และวัสดุที่ใช้ต้องมีความทนทานสูง ยกตัวอย่างนะครับ เขาไปจัดงานที่ประเทศสิงคโปร์ครับ เอาสายชาร์จของ Energea นะครับ มาหิ้วแผ่นเหล็กยกน้ำหนักครับ โชว์ให้เห็นถึงความทนทานและความแข็งแรง ผู้คนที่มาเห็นภาพนี้ก็โอ้โหรู้สึกฮือฮา แล้วทึ่งในประสิทธิภาพของมันมากๆ สุดท้ายมีการถอดสายเส้นนั้นออกมาเสียบโชว์ให้ดูด้วยว่ายังใช้งานได้เป็นปกติอยู่ วันนี้ผมเอาผลิตภัณฑ์ของ Energea มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักหลายรุ่นเลยนะครับ เริ่มจากทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของสายชาร์จนะครับ มีหลายรุ่นให้เลือกเลย อย่าง Fiber Tough หรือว่า Alu Tough นะฮะ ทุกรุ่นจะเน้นเรื่องของความทนทาน แล้วก็คุณภาพในการชาร์จไฟนะครับ มากลุ่มนี้ครับ เป็นกลุ่มของ power bank ก็มีหลายรุ่นให้เลือกเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น Slim Pack Enerpac นะครับ แล้วก็ Compact Wireless ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น power bank ที่มีเทคโนโลยีในการชาร์จ มีกำลังไฟสูง มีคุณภาพในการชาร์จที่ดี แล้วก็มีปริมาณมิลลิแอมที่เต็มมากๆเลยนะครับ มาทางด้านนี้ก็จะเป็นชุดแท่นชาร์จครับ นี่ Y-Hub นะฮะ ตัวนี้ เซเว่น in วัน นะครับ เจ็ดในหนึ่ง เลย โอ้โห ชาร์จได้ เจ็ด อย่าง แล้วตัวนี้ก็เป็น Y-Disc Trio นะครับ ชาร์จได้ สาม อย่างพร้อมกัน เป็นแบบ Wireless นะฮะ แล้วก็ Adapter Charge ครับ มีทั้งแบบ Travel Adapter แล้วก็แบบ Wall Charge ที่เป็น Power Delivery ด้วย ถึงแม้ว่า Energea จะไม่ใช่แบรนด์แรกที่คิดค้นและขายสินค้าแบบนี้นะครับ แต่ Energea เป็นแบรนด์ที่มีความตั้งใจที่จะพัฒนาสินค้าและผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นตลอดเวลานะครับ โดยการทดสอบอย่างหนักในทุกๆด้าน เพื่อให้สินค้าใช้งานได้ตามต้องการ และกล้ารับประกันยาวนานถึง สาม ปี นี่อย่างสายชาร์จเส้นนี้นะครับ รับประกันถึง สาม ปีด้วยกัน โอ้โห จนเป็นที่ยอมรับของผู้ใช้ทั่วโลกครับ ทุกวันนี้นะครับ Energea มีจำหน่ายใน ยี่สิบแปด ประเทศทั่วโลกครับ ทั้งในฝรั่งเศส ในรัสเซีย ในเอเชียแปซิฟิกนี่ โอ้โห จีน เกาหลี ญี่ปุ่น มีหมดนะครับ แล้วก็ไปยังตะวันออกกลางก็มีจำหน่าย และที่แอฟริกาใต้ก็มีจำหน่ายด้วย รวมไปถึงประเทศไทยครับ ในประเทศไทยนั้นจะจำหน่ายโดยบริษัท อาร์ ที บี นะครับ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ Energea เนี่ยไปจำหน่ายตามร้านอุปกรณ์ชั้นนำทั่วไป เห็นโลโก้ลอยขึ้นมาเด่นแบบนี้เลย ทุกร้านมี Energea จำหน่ายทุกที่เลยครับ วันนี้ผมยังไม่รีวิวผลิตภัณฑ์ของ Energea นะครับ จะมาแนะนำแบรนด์ให้รู้จักกันก่อน คลิปหน้าครับ ผมจะรีวิว power bank ของ Energea นะครับ ใครที่อยากได้ power bank ดีๆนะครับ เอาแบบว่าตัวเล็กๆ พกง่ายๆ ปริมาณแบตเต็มๆนะไม่ต้องไปพกตัวใหญ่ให้มันหนักให้มันถ่วงเรานะครับ แล้วก็วัสดุดีแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้มาตรฐานสูงนะครับ ใช้แล้วปลอดภัย รวมไปถึงชาร์จไฟได้ไว เพราะว่ามี power delivery ติดตามชมกันให้ได้เลยนะครับ ช่วงท้ายนี้ครับผมมีสายชาร์จของ Energea นี่รุ่น Nilo Tough นี่ตัวนี้เป็นแบบ ทู in วัน แล้วก็เป็นแบบ ทรี in วัน นะครับ สามารถเปลี่ยนหัวชาร์จได้ สอง แบบและ สาม แบบเลยทีเดียว ตามที่อุปกรณ์คุณใช้งานอยู่นะครับ มี เอ็ม เอฟ ไอ ใช้กับ iPhone iPad ได้นะครับ ความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร จ่ายไฟที่ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ แข็งแรงทนทาน และประกันยาวนานถึง สาม ปี แจกทั้งหมด สี่ รางวัลครับสำหรับคนที่ส่งภาพสายชาร์จที่ผุผุพังพังของคุณเข้ามายังรายการเรานะครับ ส่งมาที่ inbox ของ Facebook Page ล้ำหน้าโชว์ได้เลยนะฮะ ส่งภาพสายชาร์จที่เสียแล้วอ่ะ คือแบบจะเป็นสายหักสายหงิกสายงอ สายแตกหัวฉีก หัวขาด สายขาด สายระเบิด สายลุก สายไฟไหม้ โอ้โห อย่าถ่ายภาพไฟไหม้บ้านมาก็พอนะฮะ สายชาร์จที่ดูอเนจอนาถที่สุดนะครับ ผมจะเลือกขึ้นมา สี่ ชิ้น แล้วก็แจกให้คนละหนึ่งรางวัลนะครับ คุณก็จะได้สายชาร์จ Nilo Tough ของ Energea ไปใช้แทนเส้นเดิม นี่ ส่งเข้ามาร่วมสนุกกันนะครับ